นายภคพล ศุภนิรัติศัยหรือน้องจอจี้เหรียญทองฟิสิกส์โอลิมปิก แนวคิดความสำเร็จเกิดจากการทำในสิ่งที่ชอบและถนัดภคพล ศุภนิรัติศัยหรือน้องจอจี้จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เส้นทางสู่ความสำเร็จเริ่มจากการเข้าค่ายทั้งสอวนและสสวทก่อนการแข่งขันทุกครั้ง น้องจอจี้จะเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเชื่อว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างที่ตั้งใจไว้ และหากเกิดความกดดันก็จะพยายามเปลี่ยนความคาดหวังให้เป็นความมุ่งมั่น
ก็แค่เรามีความพยายาม มีความตั้งใจ ไม่ท้อถอยในสิ่งที่เราต้องการทำเราจะชอบจะทำอะไรเนี่ยเราพูดว่าเราชอบเนี่ย เรามีความเพียรกับมัน เรา พยายามกับมันแค่ไหน
น้องจอจี้ในวันนี้สามารถคว้ารางวัลสูงสุดคือเหรียญทอง การแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ประจำปี 2554 ณ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย